ครูคลับ Upskill Reskill
คณิตศาสตร์เนี่ยมันคือวิชาที่เล่นกับคำถามและปัญหา คราวนี้สิ่งที่สำคัญก็คือตัวคำถามเนี่ยครับที่ครูจะต้องค่อยๆใช้คำถามเพื่อฝึกให้เด็กไต่ความคิด นะเพราะฉะนั้นคำถามของครูมีความสำคัญมาก เด็กจะฝึกคิดได้ดีหรือไม่ดีอยู่ที่ครูจะกระตุ้นคำถามหรือปัญหาต่างๆ ถ้า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ คำถามนี้มีคำตอบเดียวใช่ไหมฮะเราเรียกคำถามนี้ว่าคำถามปลายปิด เพราะนั้นใคร ก็ที่เรียนก็จะรู้ก็จะตอบได้แต่ถ้าครูต้องการฝึกให้คิดมากขึ้นเนี่ยครูสามารถใช้เทคนิค ตั้งคำถามให้เป็นปลายเปิดซะ จำนวน2จำนวนอะไรหนอบวกกันแล้วได้เท่ากับ2 1บวก1ก็คือ1คำตอบ1บวก1เป็น2คราวนี้มันยังมีคำตอบอีกมากมายที่จำนวน2จำนวนบวกกันแล้วเป็น2นะ เด็กที่มีความรู้เรื่องทศนิยมอาจจะตอบว่า 0.5 บวก 1.5 ก็เป็น2ได้ เด็กที่มีความรู้เรื่องเศษส่วน ใช่ไหมฮะเศษ1ส่วน2บวกกับเศษ3ส่วน2ก็เท่ากับ2ได้อย่างเงี้ยครับสมมติว่าครูต้องการให้เรียนสร้างรูปสามเหลี่ยม ที่มีพื้นที่เท่ากับ12ตารางหน่วย นักเรียนจะสร้างรูปสามเหลี่ยมแบบไหนได้บ้าง แทนที่เด็กจะหาคำตอบเดียวแต่เด็กก็สามารถที่จะอภิปรายช่วยกันคิดระดมสมองเอ๊ะจะมีรูปสามเหลี่ยม ยังไงได้บ้างหลากหลายขนาดหลากหลาย มิติที่จะให้พื้นที่มันเป็น12ตารางหน่วยเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันคือการพลิกของครูนิดเดียวครับเพียงแต่ส่งเสริมการคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ คำถามที่ดีในทางคณิตศาสตร์หนึ่งก็คือเป็น รูปธรรมเนาะเป็นรูปธรรมที่ใกล้ตัวเด็กในบริบทใกล้ตัวเด็กครับคณิตศาสตร์เนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงสู่ชีวิตจริงได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะครับส่งเสริมการคิดหรืออภิปรายร่วมกันเนี่ยแก้ปัญหา หลายๆแนวทางที่เด็กสามารถอภิปรายกันให้ได้สู่คำตอบ นะครับ คือคณิตศาสตร์เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นราชินีของวิทยาศาสตร์นะ มันเป็นราชินีของวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์จะเจริญก้าวหน้าไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีคณิตศาสตร์คอยช่วยเราจะไม่สามารถสร้างตึกผลิตยานอวกาศได้เลยถ้าเราไม่มีคณิตศาสตร์ช่วยคำนวณนะครับ สำคัญคือครูต้องให้โจทย์ แล้วก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ เป็นโจทย์ที่ท้าทาย ฝึกการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเนี่ยฮะเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเราฝึกได้ตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เลยครับสิ่งที่สำคัญที่ห้องเรียนจะเปลี่ยนไปอะครับก็คือการที่เด็กได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความรู้อภิปราย แล้วก็สร้างชิ้นงานร่วมกัน ในห้องเรียนมันน่าจะเป็นฝึกทักษะ เหล่านี้ครับที่เราเรียกว่า soft skill ครับ